ค่ะหลักสูตรเกษตรอัจฉริยะนะคะซึ่งเป็นหลักสูตรที่ดำเนินการภายใต้โครงการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่จากสปอวนะคะ ในการออกแบบของหลักสูตรนี้ค่ะเราดำเนินงานการวางแผนนะคะร่วมกับทางอาจารย์คณะเกษตรศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์และทางสถานประกอบการค่ะเนื่องจากว่าในหลักสูตรนี้นะคะเรามีการร่วมสอนกันนะคะทั้ง ภายในมหาวิทยาลัยแล้วก็ภายนอกมหาวิทยาลัยนะคะแล้วจากนั้นก็คือในเรื่องของผู้เรียนค่ะผู้เรียนเนี่ยจะประกอบไปด้วยกลุ่มคนที่หลากหลายค่ะก็คือทั้งนักศึกษาเองนะคะศิษย์เก่าแล้วก็คนวัยทำงานยังจะเห็นได้ว่าหลักสูตรนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือคนวัยทำงานค่ะที่เข้ามาเรียนได้เราจึงเรียกว่าเป็นลักษณะการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะหรือ lifelong learning นะคะ นอกจากนี้ก็คือว่าคณะเกษตรศาสตร์เราเองเรามีความเชี่ยวชาญนะคะในเรื่องเทคโนโลยีการผลิตโดยเฉพาะในเรื่องของพืชไร่พืชสวนทางด้านปศุสัตว์แล้วก็สัตว์น้ำค่ะและนอกจากนั้นเองเนี่ยเรามีเรื่องของการจัดการข้อมูลหรือสารสนเทศด้วยนะคะจึงเป็นที่มาของการออกแบบชุดวิชานี้ค่ะชุดวิชานี้จะอยู่ภายใต้หลักสูตรระดับปริญญาตรีทางวิชาการที่เราเรียกว่าหลักสูตรเกษตรวิทย์อัจฉริยะนะคะในหลักสูตรนี้นะคะเรามีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการที่จะพัฒนาให้ผู้เรียนนะคะสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของคุณภาพและผลผลิตทางการเกษตรนะคะได้ด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์และก็เทคโนโลยีดิจิทัลค่ะจากนั้น ผู้เรียนสามารถที่จะจัดการข้อมูลขนาดใหญ่แล้วก็นำองค์ความรู้นี้ค่ะไปใช้เพิ่มประสิทธิภาพในผลผลิตของตัวเองนะคะจนกระทั่งนำไปสู่การเพิ่มรายได้จากผลผลิตด้วยตัวเองค่ะเราจะเห็นได้ว่าหลักสูตรนี้จะเป็นลักษณะของหลักสูตรระยะสั้นนะคะมีการเรียนประมาณ สามถึงสี่ เดือนด้วยกันค่ะทำให้ผู้เรียนนั้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะคะเราจะเห็นได้ว่าผู้เรียนค่ะสามารถที่จะได้องค์ความรู้ใหม่ที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะของ new skill นะคะแล้วก็ศิษย์เก่าก็ได้รับความรู้ที่เพิ่มขึ้นที่เราเรียกว่า up skill นะคะสามารถที่จะทำให้ ผู้เรียนได้ความรู้ที่ทันสมัยขึ้นแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ทันเหตุการณ์มากขึ้นนะคะค่ะ
ครับผมสำหรับบรรยากาศในการเรียนนะครับ เรามีการเรียนแบบบรรยาย เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ที่เข้าเรียนนะครับ ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้ในการทำงานนะครับ แล้วก็จะมีการลงมือปฏิบัติการจริงนะครับ เช่น การจัดทำระบบ Biofloc จริง แล้วก็การบินโดรนจริง แล้วก็มีเทคโนโลยี ไอ โอ ที นะครับ ซึ่งเราสามารถประกอบได้ และมีการตรวจวัดคุณภาพน้ำนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่สามารถตรวจวัดได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ทัศนศึกษานะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้ประกอบการที่มีประสบการณ์จริงๆนะครับ ทำให้เราสามารถเห็นภาพจริงได้มากขึ้นนะครับ ในโครงการนี้นะครับสามารถสะสมหน่วยกิตได้ เพื่อที่จะสามารถนำไปเทียบโอนได้ครับ
หลังจากเรียนหลักสูตรนี้เสร็จแล้วนะคะ ทางฟาร์มก็ใช้การจัดการข้อมูลและการแสดงผลในระบบคลาวด์นะคะนำมาใช้ในการลดต้นทุนของทางฟาร์มนะคะ แล้วก็เป็นการที่แสดงให้เห็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตจริงๆค่ะ เพราะว่าเหมือนหลังจากอ่านหลักสูตรแล้วเรามาใช้ในการใช้จริงค่ะ